นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอเค โบกมือหนึ่งครั้ง สวยงามกว่านี้ โบกมืออีกที สวย โอเคค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 อ้าวมาดูนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านแจกลูกสะกดคำที่ผสมสระเอาจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้นักเรียนดูแถวที่หนึ่งเลยค่ะอ่านดังๆนะคะกอเอาเก้า ดังๆ ดังๆค่ะ เอาต่อไปค่ะ เดี๋ยวค่ะอ่านตามครูเธออยู่ตรงนี้แหละอ่านตรงนี้แหละค่ะ เริ่มใหม่ค่ะกอเอาเก้า อ่านตามครูเลยค่ะกอเอาเก้า กอเอาเก้ากอไม่เอกเอา อ่านดังๆกอเอาเก้ากอไม่โทเก้า กอเอาเก้ากอไม่โทเก้า อ่านดังๆกอเอาเก้ากอไม่ตีเก้า ยังไม่ดังนะกอเอาเกากอไม่จัตวาเก๋า เกาเก่าเก้าเก้าเก๋า ไม่ต้องทำมือแล้วดอเอาเดา เร็วดังๆดอเอาเดา ดอเอาเต้าดอเอาเตาเตาไม่เอกเตาตอเอาเตาเตาไม่โทเต้า อ่านดังๆลูกจะได้กลับบ้านแล้วตอเอาเตาเตาไม่จัตวาเต๋า อ้าวใครอ่านดังคนนั้นได้กลับบ้านนะคะแถวที่สองค่ะขอเอาเขา ขอเอาเขาเขาไม่เอกเขา ขอเอาเขาเขาไม่โทเข้า ขอเอาเหา ขอเอาเหาเขาไม่เอกเห่า ขอเอาเถา ขอเอาเถาเถาไม่โทเท่า บอเอาเบา บอเอาเบา บอเอาเบาเบาไม่เอกเป่า บอเอาเบาเบาไม่โทเป้า แถวที่สามนะคะปอเอาเปาเปาไม่ตีเป้า ปอเอาเปาเปาไม่จัต วาเป๋า รอเอาเรา รอเอาเราเราไม่เอกเล่า รอเอาเราเราไม่โทรเรา รอเอาเรา ชอเอาชาวชาวไม่เอกเช่าชอเอาชาวชาวไม่โทรเช้า นอเอาเนาเนาไม่เอกเน่า เอาเริ่มแถวที่หนึ่งไหม อ่านดังๆเลยค่ะกอเอาเกา ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะดอเดาดอเดา อ่านเร็วๆดอเดา ตอเอาเต้า ตอเอาเต้าตอไม่เอกเต่า ตอเอาเตาตอไม่โทเต้า ตอเอาเตาตอไม่จัตวาเต๋า แถวที่สองค่ะแถวที่สองอ่านดังๆตามครูนะคะขอเอาเขา ขอเอาเขาขอไม่เอกเขา ขอเอาเขาขอไม่โทเข้า หอเอาเหา หอเอาเหาเอาไม่เอกเห่า ถอเอาเถา ถอเอาเถาเถาไม่โทเท่า บอเอาเบา บอเอาเบา ปอเอาเป่า ดูที่ตัวหนังสือนะลูกนะดูที่ตัวหนังสือนะคะ ปอเอาเป่าเป่าไม่เอกเป่า ต่อไปแถวที่สามค่ะปอเอาเป่าเป่าไม่โทเป่า ปอเอาเป่าเป่าไม่ตีเป่า ปอเอาเป่าเป่าไม่จัตวาเป่า รอเอาเรา นักเรียนดูอะไรคะ รอเอาเรา รอเอาเราเราไม่เอกเล่า รอเอาเราเราไม่โทรเรา รอเอาเราชอเอาชาวชอไม่เอกเช่าชอเอาชาวชอไม่โทรเช้า นอเอาเนาเนาไม่เอกเน่า ต่อไปนักเรียนดูที่หน้า สระไอไม้ม้วนค่ะ หน้าไหนคะ หน้าเท่าไหร่นะลูก
37ครับ
40
37
โอเคค่ะเปิดไปหน้า37 37มี3กับ7อ้าวอ่านตามเลยค่ะ บอไอใบ ดังๆลูกบอไอใบ บอไอใบ บอไอใบใบไม่โทใบ37มี3กับ7ค่ะเลข3กับเลข7นอไอใน นอไอใน สอไอใส นักเรียนเจอสลายไม้ม้วนหรือยังคะ37มี3กับ7
37มี3กับ7
นักเรียนดูเลข3กับเลข7ที่มุมขวามือทางนี้ค่ะเป็นเลข3กับเลข7หาดูสิคะ ไหนเลข3กับเลข7อยู่ไหนคะ เปิดดูก่อนค่ะ นี่เลข3กับเลข7ค่ะใครเจอแล้วยกมือค่ะ เอาเริ่มใหม่ตั้งแต่คำแรกเพื่อนยังไม่เจอก็มีเอาทีนี้เจอหมดทุกคนใครเจอแล้วยกมือขึ้น อ่านเร็วๆนะคะบอยใบ เอาให้ไวบอยใบ บอยใบใบไม่โทใบ นอยใน ซอยใส ซอยใสใสไม่เอกใส ซอยใสจะไม่เอกใช่ ซอยใสใจไม่โทใช้ ไฟไฟไฟไม่เอกไฟ ยอยใจ ยอยใจ หอยไหไหไม่โทให้ ต่อไปแถวที่สองค่ะ สออาสะพอยไพไพไม่โทไพสะไพ สออาสะ พอยไพไพไม่โทไพ สะไพ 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 ต่อไปหอยอยใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ อ่านดังๆเลยลูกหอมอยไหมไหมไม่เอกไหม พอรอไอใคร พอรอไอใครใครไม่เอกใคร ดอไอใด นักเรียนอ่านดังๆเลยลูกดอไอใดดอไอใด ดอไอไตไตไม่โทไต อ่านให้ดังกว่านี้ยอไอใย กอรอไอไกลไกลไม่โทไกล มีคนที่จะได้กลับบ้านหลายคนและมีคนไม่ได้กลับด้วยนะคะคุณดูแล้วเนี่ย ฝอไอไฟไฟไม่เอกไฟ จอไอใจ ไฟใจ แถวที่สามค่ะบออาบาบาไม่โทบ้า บอไอใบใบไม่โทใบ บ้าใบ ขออาผาผาไม่โทผ้า หอมอยไห ไหมไม่เอกไหม ผ้าใหม่ ชี้ให้ถูกตัวนะคะหออูผูผูไม่โทผู้ หอยอยใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ หอเราโลโลงอหลง หอลงไอไหล หลงไหล รอเรือ บอยใบ เรือใบ นอนนำนำไม่โทน้ำ จอยใส น้ำใส นอยใน เตาตูตูไม่โทตู้ ในอะไร ต่อไปตอยไตไตไม่โทไต ตออูตูตูไม่โทตู้ ไตตู้ ต่อไป สอยใสใสไม่เอกใส่ หอหอหอไม่เอกหอ ใส่หอ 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 ชอยใส่ใส่ไม่โทใช้ อ่านดังๆลูกแม่ชอยใช้ใช้ไม่โทใช้ รอยดี ใช้ดี ตัวเล็กขาเปิดกลวยด้วยค่ะ บอยใบ บอยใบ บอยใบใบไม่โทใบ เงยหน้าขึ้นดูกระดานเลยค่ะปิดหนังสือไว้ เงยหน้าขึ้นดูกระดานอ่านบนกระดานดังๆค่ะบอยใบใบไม่โทใบ บอยใบใบไม่โทใบ นอยใน อ่านดังๆให้เต็มเสียงนอยใน ดังกว่านี้ จอยใจ สอไอสาย สอไอใสใสไม่เอกใส ชอยชัยชัยไม่โทใช้ ดังๆค่ะ ยังไม่ดังค่ะ บอยไฟไฟไม่เอกไฟ ก้าวตั้งใจอ่านด้วยครับ
เข้าใจครับ
บอยไฟไฟไม่เอกไฟ บอยไฟไฟไม่เอกไฟ โอเคครับหมอยอยใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ หมอมอยไหมไหมไม่เอกไหม สออาสา บอยไฟไฟไม่โทไสะไพ โอเคย้อนอีกนิดนึง อ่านว่าอะไรคะ ขอเสียงดังๆหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ ไม้โทมีอะไรนะ เก่งมากค่ะ
ใส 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 บอยใบ ใบโบใบ บอยใบ
สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนไม้ม้วนที่ล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบอ้าวบอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบอ้าว อ่านว่าไนอ่านว่าในสระไอไม้ม้วนไม้ม้วนที่ล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบอ้าวบอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบอ้าว นอไอในอ่านว่าในอ่านว่าในอ้าวปีมาเลยปีปีเอาทวนสระเอาหน่อยเออาเป็นเอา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 นักรอไปไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเราอ่ะเราเป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่งอ่ะเรียนไปช่วยตัวเองไม่เก่งกับความลำบากเออาเป็นเอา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 เอารอไปไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเราอ่ะเราเป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่งเรียนไปช่วยตัวเองไม่เก่งกับความลำบากอ้าวพี่ผลิตพี่ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
สระเอามีอะไรกับอะไร
สระเอกับสระอา
เก่งมากออกเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาว
สั้น
เก่งมากสระไอไม้มาลายเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้น สระไอใช้ไรบาตา เลยนาสอนใจนะ หนูจ๋าจงจำแล้วกันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดีต่อไอใต้จำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีพี่ผลิตพี่ปิดสระไอไม้มาลายอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหน้าใช่ไหม สระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนสระเอาก็เป็นสระเสียงสั้นทั้งหมดเลย พบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันภูมิพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลย ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราสู้ใจเราเกินร้อย ลูกศิษย์ของเราอ่านออกแน่นอนนักเรียนขาสนุกไหมคะ ชอบเรียนภาษาไไทยไหมคะ ครูชื่นใจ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 ชักแงะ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  โอเคนั่งลงลูกนั่งลงลูกแม่ครูก็รักนักเรียนทุกคนเท่ากันเลยเสมอภาคเลยรักมากด้วยเพราะฉะนั้น ลูกทุกคนวันนี้ต้องไปอ่านหนังสือเป็นการบ้านเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ไปอ่านเลยค่ะที่บ้านนักเรียนจะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ